สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องป่านอำพงคาอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องป่านก็จะมารีวิวรถ Mazda 3 คันนี้นะคะ เป็น Mazda 3 1.6 ปี 2009 นะคะ เดี๋ยวน้องป่านจะพามาดูรอบคันกันเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเริ่มกันต่อที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเป็นกระจังแบบโครเมียมนะคะ ส่วนมากับไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกหนึ่งคู่นะคะ ส่วนกระจกนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ แล้วล้อก็เป็นล้อแม็กสีดำนะคะ ขอบ 17 ค่ะ เป็นยางปี 2020 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระกันต่อเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูห้องเก็บสัมภาระนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกข้อดีของ Mazda 3 คันนี้ค่ะที่ไฟด้านหลังนะคะ เป็นไฟโคมดำค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ กล้องมีกล้องติดด้านหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีท่อแต่งให้ด้วยค่ะ ขี่แบบขับแบบนิ่มๆสบายเลยค่ะ มาดูด้านห้องเก็บของกันต่อดีกว่าเลย นี่ค่ะก็กว้างมากๆเลยนะคะ ส่วนอุปกรณ์ด้านในก็อยู่ครบค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันข้างในกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันด้านในเลยนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีเบจนะคะ คันนี้ก็คือสีเบจทั้งคันเลยค่ะ ส่วนพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยนาดี้นะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ สามารถเล่นเกียร์ได้นะคะ เครื่องนี้คือดีมากๆเลยค่ะ แล้ววิทยุก็สามารถฟังได้ทั้ง FM AM แล้วก็ DVD นะคะ แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ค่ะ เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ ส่วนคอนโซลหน้านี่ค่ะ ก็จะรุ่นนี้ก็จะมีลายให้แบบนี้แบบสวยๆเลยนะคะ คันนี้ก็ปีตั้งแต่ปี 2009 ใช่ไหมคะ ลูกค้าคงอยากรู้เรื่องไมล์รถใช่ไหมคะ ไมล์คันนี้วิ่งเพียงแค่ 167,737 กิโลเองนะคะ ก็ถือว่าน้อยมากนะคะสำหรับรถตั้ง 13 ปีเนี่ยเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวเครื่องด้านหน้ารถกันก่อนเลยค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวเครื่องรถกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สภาพเครื่องก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ฝากระโปรงรถก็ไม่มีการเปลี่ยนใดๆนะคะ สภาพก็ยังโอเคอยู่เป็นเดิมๆนะคะ ส่วนน็อตอาร์คเม็ดอาร์คก็อยู่ครบนะคะ ไม่ได้มีการเคลื่อนนะคะ นี่ค่ะก็อยู่ครบหมดเลย ตัวเครื่องก็ใหม่ๆสดๆไม่เยิ้มนะคะ เครื่องก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะสำหรับ 13 ปีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Mazda 3 คันนี้นะคะ ใครหลายๆคนคงอยากรู้ราคาน้องแล้วใช่ไหมเอ่ย น้องป่านขายเพียงราคา 199,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 4,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครท่านไหนที่สนใจเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้น้องป่านขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย